สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะฮะชิษณุพงษ์นันทศิริวัฒน์กุลคนข่าวกทมนะครับวันนี้เรามาพบกันในวันปิยมหาราชนะครับก็เป็นวันหยุดนะครับในส่วนของ ราชการนะครับก็ในส่วนของราชการท้องถิ่นก็จะเป็นในส่วนของวันหยุดนะครับก็วันนี้นะฮะเราก็มาเจอหนังสือเล่มนี้นะครับนี่นะฮะเป็น รวมกฎหมายสำหรับการปฏิบัติงานด้าน อนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับแนะนำหรือว่าคำนำที่เขาเขาเกิดนะครับก็จะเป็นในส่วนของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ส่วนท้องถิ่นนะครับก็เป็นหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มที่ดีมากเลยนะฮะ นี่นะครับเป็นหนังสือเล่มที่ดีมากนะครับถ้าท่านใดน้องๆที่มาบรรจุใหม่นะครับหรือว่ามาปฏิบัติงานในส่วนของท้องถิ่นนะครับท่านเล่มนี้นะครับก็เป็นเล่มที่น่าสนใจเป็นเล่มที่แนะนำนะฮะ ปฏิบัติงานด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับที่ได้รวมปรับปรุงเนื้อหาแล้วก็กฎให้ทันสมัยเป็นปัจจุบันก็ในหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วย พระราชบัญญัติการสาธารณสุขพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับแก้ไขเพิ่มเติมโดย พระราชบัญญัติการสาธารณสุขฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยห้าสิบและฉบับที่สามพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับแล้วก็กฎกระทรวงนะครับแล้วก็ประกาศกระทรวงนะครับแล้วก็คำแนะนำของคณะกรรมการสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องเป็นต้นนะครับก็เป็นเล่มที่อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมรับที่ดูผ่านรายการคนข่าวกทมนะครับ สามารถที่เข้าไปดูได้หรือไม่ก็ท่านที่เข้าเว็บไซต์นะครับเข้าไปใน Google ก็ได้นะครับมี มากมาย หลาย เว็บไซต์ที่รวบรวมไว้นะครับก็ประเด็นดราม่านะครับที่ถกเถียงกันอยู่ในเรื่องของพระราชบัญญัติการสาธารณสุขนะครับก็ดราม่านะครับในเรื่องของการประกอบกิจการนะครับรวมทั้งสถานที่จำหน่ายอาหารนะครับเอ๊ะทำไมนะครับที่ หลายๆท่านนะครับอาจจะดู ผ่านรายการดังนะครับเช่นรายการ ทางทีวีนะครับที่ถกเถียงกันเรื่อง มีพ่อค้านะครับที่ย่างไก่นะครับหาเช้ากินค่ำนะครับทำไมโดนปรับเป็นจำนวนเงินที่ สูงมากจน ต้องทำให้เกิดดราม่าทั้งประเทศได้นะครับก็ผมก็อยากจะมาไขข้อข้องใจในส่วนนี้นะครับก็ ท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมเคยรู้จักพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าไหมครับถ้าท่านใดรู้จักฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะ หรือว่าท่านใดที่ใช้อยู่เป็นประจำก็คอมเมนต์ได้ครับ นะฮะวันนี้ก็มา นำเสนอให้กับทุกๆท่านได้รับทราบท่านผู้ชมฮะก็อยากจะมาขออธิบายเพิ่มเติมในส่วนของดราม่าที่ เกิดเหตุการณ์เขาเรียกว่า ทั้งประเทศนะครับได้รับทราบนะครับในส่วนของกรณีที่ มีประชาชนนะครับได้ เขาเรียกว่าไม่เข้าใจในพรบการสาธารณสุขนะครับเพื่อให้กับพี่น้องประชาชนหรือว่าคนที่หาเช้ากินค่ำนี่แหละให้รับทราบนะครับถ้าดูผ่านรายการคนข่าวกทมนะครับก็ในส่วนที่เดี๋ยวผมจะขอเอาเป็นสโคปเล็กๆก็คือในเรื่องของการ ร้านส้มตำเล็กๆริมทางนะครับหรือว่าร้านส้มตำที่อยู่ในตึกแถวก็ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็หาเช้ากินค่ำเนี่ยบางทีเราอาจจะ ยังไม่มีความรู้หรือว่ายังไม่เข้าใจในเรื่องของพรบการสาธารณสุขประกอบกิจการเหล่านี้นะครับกิจการเหล่านี้นะครับที่ผมยกตัวอย่างมาเช่นขายอาหารริมทางนะครับแต่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะครับหรือว่าขายอาหารในตึกนะครับหรือว่าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะครับก็ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับเราก็จะมีเขาเรียกว่าสำนักงานเขตนะครับ ทุกๆเขตทั้งหมดห้าสิบเขตนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับพี่น้องที่ประกอบกิจการหรือว่าอยากค้าขายนะครับอยากขายส้มตำอยากขายก๋วยเตี๋ยวนะครับก็เดินเข้าไปตอบถามเจ้าหน้าที่นะครับที่ เราจะมีเจ้าหน้าที่เช่นฝ่ายสิ่งแวดล้อมนะครับเดินเข้าไปถามได้เลยนะครับแล้วก็หรือไม่ครับก็ search เข้าไปใน Google นะครับและตอนนี้นะฮะณปัจจุบันนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของที่ ขออนุญาตออนไลน์นะครับในเรื่องของการประกอบกิจการจำหน่ายสถานที่จำหน่ายอาหารหรือว่าสะสมอาหารนะครับก็แต่ในกรณีที่ เกิดเหตุการณ์นะครับมีการปรับ เป็นจำนวนเงินที่สูงมากๆนะครับก็เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมในส่วนของ เหตุการณ์ก็คือ การที่ มีอยู่ร้านค้าร้านหนึ่งนะครับขายไก่ย่างนะครับขายไก่ย่างเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของการย่างขายที่โดยไม่มีการป้องกันนะครับก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจนะครับเจ้าหน้าที่พอเขาเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้แนะนำตามขั้นตอนหรือว่าเจ้าหน้าที่ได้ออกแบบแนะนำให้แล้วนะครับพอออกแบบแนะนำให้นะครับเสร็จปุ๊บนะครับให้ดำเนินการภายในเจ็ดวันหรือว่าไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันนะครับสามารถคุยกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เจ็ดวันแล้วแนะนำแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะ กลับมาที่สำนักงานเขตมาเขียนรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบนะครับแล้วก็หลังจากนั้น อีกเจ็ดวันเจ้าหน้าที่ก็จะเดินทางไปตรวจ ซ้ำในกรณีที่ได้ออกหนังสือแนะนำให้แล้วนะครับว่ากรณีที่ตรวจแล้วมีการปรับปรุงแก้ไขมีการทำฮูดนะครับมีการดำเนินการมีการป้องกันกลิ่นป้องกัน ควันนะครับโดยที่ สามารถ ทำให้ควันนั้นไม่มีผลกระทบต่อคุณภาพ บริเวณรอบข้างนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะมายุติเรื่องหรือว่า เขียนรายงานยุติเรื่องว่า ผู้ถูกร้องเนี่ยได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไข ตามที่โดนร้องแล้วนะครับแต่นะครับในกรณีที่นะฮะไปตรวจซ้ำแล้วยังไม่ดำเนินการแก้ไขเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการมีหนังสือเขาเรียกว่าคำสั่งทางปกครองนะครับคำสั่งทางปกครองให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขนะครับตามมาตรานะครับก็จะมีถ้านะครับพิจารณาแล้วเป็นเหตุรำคาญตาม มาตรายี่สิบห้านะครับก็ จะมีดังนี้นะฮะมาตรายี่สิบห้าก็คือเอ่อเป็นหมวดห้านะครับหมวดห้าก็คือเหตุรำคาญนะครับมาตรายี่สิบห้าเดี๋ยวผมขออ่านในหนังสือเล่มนี้ให้ฟังเลยนะครับมาตรายี่สิบห้านะครับในกรณีที่มีเหตุ อันเกิด อาจก่อให้เกิดความเสียหายหรือว่าเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้พักอาศัยบริเวณใกล้เคียงนะครับประสบเหตุนั้น ต่อไปนี้ให้ถือว่าเป็นเหตุรำคาญนะครับ ฟังให้ดีนะครับ หมวดที่ห้าเหตุรำคาญ มาตรายี่สิบห้าในกรณีที่มีเหตุ อันอาจก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อยู่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงหรือผู้ที่ต้องประสบกับเหตุนั้นดังต่อไปนี้ให้ถือว่าเป็นเหตุรำคาญวงเล็บหนึ่งนะครับแหล่งน้ำทางระบายน้ำที่อาบน้ำส้วมหรือที่ ใส่มูลหรือเถ้าหรือสถานที่อื่นใดซึ่งอยู่ในลำเลไม่เหมาะสมสกปรกมีการสะสมหรือหมักหมมสิ่งของมีการเทสิ่งใดๆเป็นเหตุให้มีกลิ่นเหม็นหรือละอองสารพิษ หรือเป็นที่น่ารังเกียจนะครับที่เพาะพันธุ์พาหะนำโรคหรือก่อให้เกิด ความเสื่อมหรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับวงวงเล็บสองนะครับการเลี้ยงสัตว์นะครับอันนี้ก็คือเป็นการเลี้ยงสัตว์ในที่หรือโดยวิธีใดหรือนะครับ มีจำนวนเกินสมควร นะฮะจนเป็นเหตุให้เสื่อมหรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับวงเล็บที่สามนะครับอาคาร อันเป็นที่อยู่ของคนหรือสัตว์โรงงานหรือสถานที่ประกอบการใดไม่มีการระบายอากาศการระบายน้ำการกำจัดสิ่งปฏิกูลหรือการควบคุมสารเป็นพิษหรือมีแต่ไม่มีการควบคุมให้ปราศจากกลิ่นเหม็น หรือละอองสารเป็นพิษอย่างพอเพียงจนเป็นเหตุให้เสื่อมหรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับท่านผู้ชม วงเล็บสี่นะครับการกระทำใดอันเป็นเหตุให้เกิดกลิ่น แสงรังสีเสียงความร้อนสิ่งมีพิษ ความสั่นสะเทือนฝุ่นละอองเขม่าเถ้าหรือกรณีอื่นใดจนเป็นเหตุให้เสื่อมหรือ อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับวงเล็บห้า เหตุอื่นใดที่รัฐมนตรีกำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา นะครับก็หมวดที่ ห้าเนี่ยก็คือเป็นหมวดเหตุรำคาญก็จะมีประมาณ สี่ห้า ข้อประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีมาตรายี่สิบหกนะครับมาตรายี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็มีมาตรายี่สิบแปดนะครับ ผมอาจจะไม่ลงลึกนะครับก็ขอให้ น้องๆนะครับที่ขายอาหารนะครับหรือว่าจำหน่ายอาหารใน อาคารก็ตามนะครับหรือว่าบริเวณที่จัดให้ก็ตามก็ดีนะครับหรือว่าในที่ใดๆก็ดีนะครับก็ขอให้ท่านดำเนินการนะครับหนึ่งนะครับ ท่านจงพึง คิดไว้เสมอว่าหนึ่งต้องไปติดต่อที่อำเภอนั้นๆหรือว่าสำนักงานเขตใกล้บ้าน นะครับมาแจ้ง นะครับว่าจะประกอบกิจการจำหน่ายอาหารหรือว่าค้าขายในพื้นที่นั้นๆนะครับบางท่านนะครับอาจจะไม่เข้าใจคนหาเช้ากินค่ำนะครับอาจจะอาจจะไม่มีความรู้แต่นะครับกฎหมายนะครับก็ คือกฎหมายนะครับเพื่อใช้บังคับ บังคับ เป็นข้อกำหนดและเป็นระเบียบนะครับเป็นแบบแผนเพื่อที่จะให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับได้ปฏิบัติตามนะครับผมฝากไปด้วยนะครับผมฝากไปด้วยนะฮะในส่วนของการประกอบกิจการที่ค้าขายหรือว่าประกอบกิจการจำหน่ายอาหารในพื้นที่อาจจะเป็นในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือว่าในจังหวัดใหญ่ๆนะครับถ้าท่าน ไม่เข้าใจนะครับก็สามารถที่จะ ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ณพื้นที่เขตนั้นๆในที่ตั้งของสถานประกอบกิจการของท่านได้นะครับขอให้ท่านศึกษาข้อกฎหมายให้ดีนะครับจะได้ไม่เกิดประเด็นดราม่านะครับก็สรุปสุดท้ายนะครับก็คือกฎหมายก็คือกฎหมายนะครับอ่านะครับแล้วก็จะมีคำถามนะครับจากทางบ้านว่านะครับอ่าอย่างนี้นะครับจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับผมก็มีคำแนะนำนะครับถ้าท่านนะครับ มีหนังสือคำสั่งนะครับถึงตัวท่านนะครับหรือว่าท่านได้รับคำสั่งจะทางเป็นไปรษณีย์ก็แล้วแต่นะครับจะเป็นการรับด้วยมือก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ท่านดำเนินการดังนี้นะครับก็จะมีข้อกฎหมายเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอุทธรณ์นะครับเป็นข้อคำอุทธรณ์สำหรับ ผู้ที่ได้รับคำสั่งนะครับการได้รับคำสั่งนะฮะก็ขอให้ท่านนะครับอ่านนะครับคำคำสั่งให้ชัดเจนว่าเขาให้ปรับปรุงแก้ไขตรงจุดไหนนะครับ นะฮะเช่นนะครับเขามีคำสั่งตามมาตรา สี่สิบห้า นะฮะมาตรา สี่สิบห้า ให้ปรับปรุงแก้ไขนะครับก็คือหนึ่ง หากท่าน สมมุติว่าท่านย่างไก่เนี่ยก็ให้ท่านมีระบบ ดูดอากาศนะครับควบคุมอากาศนะครับไม่ให้ ควันนะครับกลิ่นของการย่างหรือว่า เขม่าของการย่าง ไก่หรือว่าย่างของท่านปิ้งย่างของท่านเนี่ยไม่ให้รบกวนผู้ผู้อื่นโดยการติดฮูดดูดอากาศหรือว่าติดเครื่องดูดอากาศที่มีคุณภาพประสิทธิภาพที่เหมาะสมนะครับก็ในหมวดที่สงสัยกันนะครับจะทำอย่างไรว่าถ้าเราได้รับคำสั่งแล้วเราจะทำอย่างไรนะครับ อ่ะอันดับแรกเลยครับข้อแรกเลยนะครับให้ท่านนะครับไปติดต่อได้ที่สำนักงานเขตนั้นๆนะครับ ที่สำนักงานเขตนั้นๆนะครับ เดินเข้าไปนะครับปรึกษาเลยครับว่าอ่าเนี่ยได้รับคำสั่งเนี่ยถ้าเราไม่ถ้าเราไม่พอใจคำสั่งเราจะคำเราจะอุทธรณ์ที่ไหนนะครับอ่าตามหมวดสิบสี่เนี่ยก็จะมีการอุทธรณ์อยู่นะครับก็ มีนะครับ ตามมาตรา หกสิบหก นะครับในกรณีที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับมีคำสั่งตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่ง มาตรา ยี่สิบแปด วรรคหนึ่ง วรรคสาม มาตรา สี่สิบห้า มาตรา สี่สิบแปด วรรคห้า นะครับมาตรา ห้าสิบสอง หรือมาตรา หกสิบห้า วรรคสอง นะครับก็ หรือมีคำสั่งในเรื่องการไม่ออกใบอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ต่อใบอนุญาตหรือเพิกถอนใบอนุญาตตาม บทแห่งพระราชบัญญัตินี้นะครับหรือในกรณีที่เจ้าพนักงานสาธารณสุขมีคำสั่งตาม มาตรา สี่สิบหก วรรคสองนะครับถ้าผู้ได้รับคำสั่งไม่พึงพอใจคำสั่งดังกล่าวผู้นั้นนะครับจำไว้นะฮะผู้นั้น มีสิทธิอุทธรณ์เป็นหนังสือต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ภายใน สามสิบ วันนะครับอย่าเพิกเฉยนะครับถ้าท่านได้รับคำสั่งนะครับอย่าเพิกเฉยอย่าเมินเฉยอย่าไม่สนใจนะครับนะฮะเพราะว่าการออกคำสั่งเนี่ยมันกำหนดด้วยเวลานะครับเวลาหรือวันนะครับวันที่ออกคำสั่งวันที่ท่านรับคำสั่งนะครับถือว่าท่านเนี่ย ถือว่าท่านไม่ได้เซ็นรับก็ช่างการคำสั่งเนี่ยการออกคำสั่งเนี่ยหนึ่งไปแปะไว้ที่หน้าร้านสองนะครับไปติดป้ายและถ่ายรูปไว้ที่บริเวณที่ท่านประกอบการนะครับสามนะครับส่งไปรษณีย์นะครับก็ เป็นการที่ถือว่าออกคำสั่งถูกต้องตามข้อกฎหมายนะครับนะฮะก็ขอเตือนนะครับแล้วก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าผู้ที่ได้รับคำสั่งท่านไม่พอใจคำสั่งดังกล่าวนะครับผู้นั้นมีสิทธิอุทธรณ์เป็นหนังสือต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ภายในสามสิบวันนับตั้งแต่ท่านได้รับทราบคำสั่งนะครับการอุทธรณ์นะครับตามวรรคที่หนึ่งเนี่ย ไม่เป็นเหตุทุเลาหรือ บังคับตามคำสั่งเว้นแต่กรรมการพิจารณาอุทธรณ์จะเห็นสมควรให้มีการทุเลาการบังคับตามคำสั่งนั้นๆไว้ชั่วคราวนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าท่านได้รับคำสั่งนะครับ ตามมาตรา สี่สิบห้า หรือมาตราที่ผมกล่าวมาแล้วนั้นนะครับก็ขอให้ท่านดำเนินการนะครับติดต่อสำนักงานเขตหรือว่าติดต่อที่อำเภอนะครับติดต่อส่วนท้องถิ่นของที่ท่านอยู่นะครับแล้วก็มีหนังสือไปถึงคณะ กรรมการพิจารณาอุทธรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังนะครับว่ามีใครบ้างนะครับที่เป็นคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์นะครับครับมาตรา หกสิบหก วรรค หกสิบหกทับหนึ่งนะครับให้มีคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ประกอบไปด้วย อธิบดีกรมอนามัยเป็นประธานกรรมการผู้แทนกรมควบคุมมลพิษผู้แทนปศุสัตว์ผู้แทนกรมโยธาธิการและผังเมืองผู้แทนกรมโรงงานอุตสาหกรรมผู้แทน กรมส่งเสริม ปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้แทนสำนักอัยการสูงสุดเป็นกรรมการนะครับสามนะครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งโดยคำแนะนำของคณะกรรมการจากผู้มีความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ในด้าน การสาธารณสุข และ การอนามัยสิ่งแวดล้อม อีกไม่เกินสามท่านนะครับ นะฮะก็แล้วก็เป็นกรรมการนะครับแล้วในจำนวนนี้นะฮะให้มีผู้ทรงคุณวุฒิจากสภาเอกชนอย่างน้อยหนึ่งท่านนะครับก็จะมีเป็นคณะกรรมการนะครับ อีกการสอบข้อเท็จจริงนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการประชุมนะครับแล้วก็ข้อตกลงว่าพิจารณาเป็นเคสเคสว่าเคสนี้เป็นยังไงฝ่าฝืนยังไงนะครับก็ บทลงโทษนะครับก็จะมีโอ้โหนะครับ มีปรับรายวันถ้าเป็นมาตราสี่สิบห้านะครับมีปรับรายวันนะครับก็สมมุติว่านะครับ กรณีที่ผมยกตัวอย่างเช่นมาตราเจ็ดสิบสองแล้วกันผู้ใดจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารหรือสถานที่สะสมอาหารตามมาตราสามสิบแปดซึ่งมีพื้นที่เกินสองร้อยตารางเมตรนะครับสองร้อยตารางเมตรโดยไม่ได้รับอนุญาตต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หกเดือนหรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทไม่เกิน ห้าหมื่น บาทจำคุกหกเดือนนะครับแล้วก็ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็ตามมาตรา เจ็ดสิบสองนะครับอ่ะมันมีอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับมาตราเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผู้ใดฝ่าฝืนมาตราสิบเก้ามาตราสามสิบสามวรรคหนึ่งหรือมาตราสามสิบสี่ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะก็ ก็ในส่วนของนะครับผู้ใดที่จัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารหรือสะสมอาหารตามวรรคหนึ่งเนี่ยซึ่งมีพื้นที่ไม่เกินสองร้อยตารางเมตรเนี่ยโดยไม่มีหนังสือรับรองการแจ้งนะครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สามเดือนนะครับแล้วก็ปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับท่านผู้ชมฮะท่านใดที่มีบทลงโทษตามมาตราสี่สิบห้าเช่นได้รับคำสั่งตามมาตราสี่สิบห้าให้ปรับปรุงแก้ไขมาตราสี่สิบห้าเนี่ยมีปรับรายวันนะครับ มีปรับรายวัน นะครับวันละ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ ท่านคำนวณแล้วกันนะครับ กรณีที่ท่านประกอบกิจการนะครับ หนึ่ง ไม่ได้มีหนังสือรับรองการแจ้ง สองนะฮะไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการ นะครับ ท่านนะครับจะ โดนนะครับ ตามนะครับ มาตราที่ผมบอกไว้แล้วนะครับหนึ่งนะครับ มาตราเจ็ดสิบเอ็ดกับมาตรา เจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็มีบทลงโทษด้วยนะฮะ นะฮะมีบทลงโทษด้วยนะครับ นะทั้งจำทั้งปรับนะครับแต่นะครับในทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับในทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการปรับในชั้นศาลนะครับการปรับในชั้นศาลนะครับก็การปรับในชั้นศาลเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการของสอบ นะครับในเรื่องของการที่สถานีตำรวจนะครับได้ดำเนินการตามขั้นตอนนะครับของสอบสวน แล้วก็ส่งไปให้อัยการนะครับอัยการก็พิจารณาส่งฟ้องนะครับ วันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง เรื่องราวนะครับที่คนข่าวกทมนำมาเล่าให้กับ พี่น้องนะครับที่ทำมาหากินในช่วงของ ยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับก็อยากจะให้พี่น้องทุกๆท่านได้เข้าใจนะครับในเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับบางคนนะครับก็สงสัยว่าเอ๊ะเราก็ประกอบอาชีพที่สุจริตทำไมเราถึงจะต้อง จะต้องทำแบบนี้ด้วยเหรอนะครับก็กฎหมายก็คือกฎหมายนะครับเพื่อให้กฎหมายมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ขอให้พี่น้องชาวท้องถิ่นทุกๆท่านนะครับปฏิบัติตามข้อกฎหมายด้วยวันนี้นะฮะหมดเวลาลงแล้วก่อนอื่นนะครับผมขอฝากรายการคนข่าวกทมไว้ให้ท่านติดตามสุดท้ายนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ